กลับมาช่วงที่ 2 ของ The People Show ครับท่านผู้ชมฮะหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะ
ครับ
ว่าพื้นที่ที่เขาเป็นเกาะแล้วเวลาเขาจะใช้น้ำจืด
อืม ครับ
ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเขาใช้กันยังไง
อืม
บางที่เนี่ยเขาก็ต้องนำเข้าไป
ใช่ต้องซื้อราคาแพงด้วย
ใช่มันก็จะส่งผลให้เวลาคนจะใช้น้ำก็ต้องจ่ายตังค์เยอะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะก็มีหน่วยงานหนึ่งที่เขาลงพื้นที่ไปแก้ปัญหานี้นะฮะซึ่งทีมข่าวของเราก็ติดตามคุณศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องเป็นเกาะเนี่ยแหละฮะ ท่านไป2ที่คือที่จังหวัดตรังกับอีกที่หนึ่งเนี่ยคือเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะฮะเพื่อที่จะเปิดโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชนที่บ้านร่มเมืองจังหวัดตรังอันนี้คือที่ตรังก่อนนะฮะเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคกระจายโอกาสการเข้าถึงแหล่งน้ำและช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องน้ำดื่มให้กับพี่น้องประชาชน200
อืม
ครัวเรือนนะฮะอันนี้คือตรังส่วนที่บอกว่าเป็นพื้นที่เกาะเนี่ยก็คืออยู่ที่เกาะลันตาฮะ
อืม โอ้
ก็ชื่อเกาะ
นี่ เนี่ย ผมเพิ่งไปถามแล้วก็เพิ่งไปเที่ยวมาแล้วก็ถามเลยว่าน้ำเนี่ยที่เกาะลันตานี่เลยเนี่ยใช่แล้วเขาอย่างที่บอกกันนะฮะว่าน้ำเนี่ยต้องซื้อ
ที่เกาะลันตานะ เป็นไงอ่ะ
แล้วก็ราคาแพงเพราะนั้นเขาก็เลยบอกให้ช่วยประหยัดกันหน่อย
นะฮะ
<chuckles> เวลาไปเที่ยว
เอาที่เกาะลันตาเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องนี้แหละน้ำกินน้ำใช้ไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ครับ
ต้องซื้อเข้ามาในเกาะแล้วก็แพงด้วยนะฮะทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเขาไปขุดและไปค้นพบแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่มากกว่า
อืม
16 แห่งปริมาณน้ำมากกว่า 25 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงต่อบ่อนะฮะ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยน้ำคุณภาพดีด้วย
อ๋อ
ไม่มีสารส้มไม่มีคลอรีนคาดว่าจะเพียงพอต่อความต้องการใช้ในพื้นที่นะครับและเดี๋ยวจะเตรียมสร้างระบบส่งน้ำให้ทั่วถึงทุกพื้นที่บนเกาะลันตา
อืม
และเดี๋ยวจะใช้เกาะลันตาเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่เกาะที่มีลักษณะทางธรณีวิทยาที่ใกล้เคียงกับแบบที่เกาะลันตาทั่วประเทศด้วยนะฮะโอ้โห
ครับอืม
เป็นเรื่องที่ฟังแล้วน่าภูมิใจนะฮะน่าดีใจจริงๆนะฮะเดี๋ยวฟังท่านศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ที่ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้มาสำรวจแล้วคาดว่าจะมีแหล่งน้ำใต้ดิน จำนวนมหาศาลเลยมาเจาะพิสูจน์ตามการสำรวจของนักธรณีวันนี้เราเจาะแล้วลงไป150กว่าเมตรพร้อมกับสูบทดสอบไปแล้ว28ชั่วโมงเป้าหมายเราจะสูบทั้งสิ้น72ชั่วโมงเพื่อทดสอบว่าน้ำใต้ดินเนี่ยที่เติมเข้าในบ่อที่เราเจาะไว้เนี่ยขาดหรือไม่ถ้ามีอัตราคงที่เราก็จะทราบว่ามีปริมาณน้ำต่อรายชั่วโมงเท่าไหร่ซึ่งขณะนี้เราคาดว่าน้ำบ่อเนี่ยมีปริมาณประมาณสัก 40-50 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงถือว่าเป็นที่น่ายินดีของคนบนเกาะนะครับที่ต่อไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องซื้อน้ำในราคาที่สูงนะครับถ้าไปจ้างเอกชนในการสำรวจนะฮะเกือบ100 ล้านวันนี้เราใช้เจ้าหน้าที่ของกรมเองนะครับนักธรณีวิศวกรของกรม ใช้เงินไป 5-6 ล้านบาท ถือว่าน้อยมากสำคัญมากที่สุดก็คือเจ้าที่เรามีองค์ความรู้ แล้วก็จะติดตัวเจ้าที่วันหน้านะครับ เจ้าที่เนี่ยเมื่อเขาโตขึ้นเขาเป็นใหญ่ขึ้น เขาก็มีข้อมูล นะแต่ละพื้นที่ที่เคยสำรวจ ถ้าไปจ้างเอกชน ความรู้องค์กรไม่มีเลย บริษัทที่มารับจ้าง ประเด็นแรก1สำรวจจริงหรือเปล่า ไม่แน่ใจมีแต่กระดาษมาให้เรา ประเด็นที่2องค์ความรู้ก็ติดตัวกับเจ้าหน้าที่และบริษัทไป ระบบราชการก็ไม่มีอะไรเหลือเลย เพราะอันนี้ที่กรมเนี่ยทำเองหมดทุกเรื่องเนี่ยเป็นการลดค่าใช้จ่ายแล้วเป็นการเพิ่มทักษะและองค์ความรู้ให้กับบุคลากรของกรมด้วย